สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูมดแดง อีกเช่นเคยนะครับ ระยะเวลาที่เลี้ยงมาก็ราวเดือนครึ่งแล้วนะครับ <coughs> มาดูกันครับ ไอ้พ้นอยู่นะครับ เอาผ้านี้มาคลุมไว้ เขาก็อยู่กันนะครับ ไม่ค่อยออกไปพลุกพล่านเท่าไหร่ แต่ก็อยู่แค่2 โหลนะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยย้ายไปย้ายมาเหมือนแต่ก่อนนะครับ อาหารก็ไม่ค่อยกินนะครับ เหลืออยู่แค่นี้เอง2 โหล เอามาปล่อย เพิ่มอีกก็จำนวนก็เท่าเดิม ไม่มีเพิ่มเติมแต่ไข่นี่มีเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูหน่อย ว่านวลน้องเขาอยู่ยังไง ดูครับ โอ้ย นี่ โอ้ เอาอาหารเข้าไปเยอะเหมือนกัน นี่นะครับ นี่ ไข่เยอะนะครับ มีไข่ใหญ่ๆด้วย มีไข่แม่เป้งด้วย แต่ไม่รู้ว่าแม่เป้งอยู่ตรงไหน มีอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ไข่ใหญ่ๆด้วย เยอะเลยครับ มีไข่มดงานอยู่นะครับ แต่ ยังไง รู้สึกว่าไม่ขยาย ลดน้อยจำนวนลดน้อยลงมากเลย ดูไข่ครับ เริ่มเอาอาหารเข้าไปแล้วแต่ก่อนไม่กินนะครับ มาดูโหลนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแม่เป้งอยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย อ้าว โอ้โห อันนี้ ไข่เยอะเลย คือว่าไม่ค่อยอยากมารบกวนเขานะครับ ให้เขาอยู่แบบ สงบสงบ เขาก็ไม่ย้ายไปย้ายมาแต่ไข่ใหญ่ๆอยู่มีอยู่นะครับ ธรรมดาก็มีแม่เป้งอยู่นะครับ แต่หายังไม่เจอ ไม่รู้อยู่ตรงไหน หรือว่านกเอาไปกินแล้ว แต่ยังมีไข่ใหญ่อยู่นะครับ แปลว่าแม่เป้งก็ยังอยู่นะครับ ประชากรก็ลดน้อยลง ช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับ เนี่ย แต่ก่อนเต็มเลยนะครับ แต่ประชากรลดน้อยลงแต่ก็ยังมีไข่อยู่ ช่วงร้อนเมื่อกี้ตายเยอะนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็มีแม่เป้งกำลังจะเป็นแม่เป้งแล้ว ดูครับโอ้ เอาอาหารไปกักตุนเยอะเลยวันนี้ เหลือ2 โลแค่นี้แหละครับ <laughs> จาก4 โลหนาแน่น2 โลนี่ไม่ค่อยหนาแน่นนะ ประชากรน้อย ช่วงร้อนเมื่อกี้ก็ตายเยอะด้วยครับ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวแม่เป้งอยู่เนี่ย กำลังจะเป็นแม่เป้งแล้ว ครับตัวหนึ่ง ก็มีไข่ใหญ่ครับแต่หาแม่เป้งยังไม่เจอ2 โล2 โลแบบประชากรไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ ก็ คอยดูอีก สักระยะหนึ่งนะครับว่าจะ คงที่หรือจะลดน้อยลงอีก แต่เขาเริ่มเอาอาหารเข้ารังแล้วก็โอเคอยู่ ครับวันนี้ก็มาดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ มาดูไปเรื่อยๆว่า จะเป็นยังไง อีกเดือน2 เดือน ครับผมวันนี้แค่นี้แล้วครับ